ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเด็กช่างกรนพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน อาสนวิหารนะครับ พระนางมารี อาปฏิสนธินิรมลนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราพาชมกันนะครับ
เพลงสรรเสริญ ข้าแต่พระผู้เนรมิตประการสิบอันน่าพิศวง ทรงสร้างท้องฟ้าธำรง อีกทรงแบ่งแหล่งธารา
ข้าแต่แผ่
ทำลาย
ข้าแต่พระผู้บิดา ทรงเปี่ยมเมตตาสุดใส โปรดดังอันสถานพันนารา
เพลงที่11ผู้ชอบธรรมวางใจในพระเจ้า พระเจ้าทรงเอาพระทัยใส่ผู้ที่อ่อนแอ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระบัลลังก์ของพระองค์อยู่ในสวรรค์ พระเนตรของพระองค์เฝ้าดูโลก ทรงพิจารณา